คุณลองนึกตามบอสออนนะ เวลาที่เราไปร้านอาหารแห่งหนึ่งหรือไปร้านข้างทางก็ได้นะ เราจะหยิบเมนูขึ้นมาอ๋อพอหยิบเมนูขึ้นมา เราจะมองฝั่งขวามือ ซึ่งมันมีรายการอาหารเยอะแยะมากเลย เป็นชื่อเมนูเนาะ บางเมนู อุ้ยเราก็อ่านดูแล้วชื่อมันแปลกๆจังนะ บางเมนู อ้าว เราหาต้มยำกุ้งโอเค อันนี้คือต้มยำกุ้งที่เราต้องการนะ หรือบางคนแบบไม่รู้จะทานอะไรก็เอาจิ้มจิ้มมาแล้วกันนะ มันเหมือนการที่เราเขียนแคปชั่น หรือการที่เราเขียน content ไว้ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นก่อนไลฟ์สด หรือการก่อนทำคลิปวิดีโอ ถ้าชื่อนั้นมันสะดุดบางคนอาจจะหยุดดูเพราะว่าชื่อแปลกหรือตรงความต้องการหรือก็ไม่รู้จะดูอะไรนะคะเมื่อเขาได้ชื่อเมนูแล้วเขาก็เริ่มกดเข้ามาโอ้โหนะมาเจอนะพอสั่งอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะเป็นจานอาหารโอ้สีสันสวยงามมากเลย หรือ สีสันมันไม่เหมือนกับชื่อเลย ก็จะปัดทิ้งได้แบบง่ายเนาะก็จะปัดคลิปได้ทิ้งได้ง่ายทั้งคลิปแล้วก็ทั้งไลฟ์แต่ถ้าอือหือชื่อก็ดูดี แต่หน้าตานี่โคตรดีเลยอะโอ้นะโอเคผ่าน นั่นคือเรื่องของรูปลักษณ์นะ หน้าตานะ สีสันการแต่งกายการพูดการจาบริบทใช่จริตใช่โอ้ยเนื้อหามันได้อ่ะต่อมาพอรับประทานรสชาติ เฮ้ยมันก็ยังไม่มั่นใจ โอเค ลองคำที่สอง อ่ะไม่ใช่อ่ะ ไม่อร่อยเลย ไม่สมหน้าตาเลย โอเค งวดหน้าไม่สั่งแล้ว งวดหน้าไม่ผ่านแล้ว งวดหน้าไม่ดูแล้ว รอบหน้าไม่มาแล้ว แต่ถ้าเกิดกลับกัน ใช่ เลยโดนใจฉันเลย อยู่ต่อทานต่อ แล้วก็ไปต่อกับคุณนะ อันนี้คือในเรื่องของที่พูดมาทั้งหมดคือเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ที่เน้นได้ใจผู้คนนะ มันมีคนหลากหลายนะ วันนี้นะตัวเราเอง นอกจากแคปชั่นที่โดดเด่นแล้วนะ การเขียนพาดหัวที่ดึงดูดแล้วอะรูปลักษณ์นะหน้าตานะคะ ที่มันสวยหรูดูดี แล้วก็รสชาติที่รับประทานแล้วโอเค เขาก็พร้อมไปต่อกับคุณนะ คุณลองไปเอาไอเดียเนี้ยไปใช้ในช่องของคุณว่าเฮ้ยแล้วช่องของเราล่ะ รสชาติอาหารเมนูเราควรจะเขียนยังไง แล้วหน้าตานะเราควรจะทำยังไง แล้วเนื้อหาหรือว่ารสชาตินั้นจะทำยังไงให้เขาอร่อยแล้วมันตอบโจทย์เขาแล้วมันเป็นรสชาติที่เขาต้องการ รสชาติที่เขาหามานานนั่นเองนะคะ ใครได้ไอเดียในคลิปนี้อย่าลืมกดใจเม้นแชร์ กดบันทึก และติดตาม บอสออนมันนี่โค้ชไว้นะ คุณจะได้เติบโตไปด้วยกันกับบอสออนมันนี่โค้ช Love you.